ข่าวคืบหน้าคดีที่คนร้ายก่อเหตุฆ่าชิงทรัพย์ นายพรศักดิ์วัตตวนิชกุล เจ็ดสิบสอง ปี หรือว่าเฮียหยู อดีตสมาชิกสภาเขตบางซื่อ เจ้าของธุรกิจโรงผลิตน้ำแข็งนำศพยัดใส่ในตู้เสื้อผ้า โดยเหตุเกิดในบ้านพักซอยวงสว่าง สิบเก้า แขวงวงสว่างเขตบางซื่อกรุงเทพมหานครเมื่อช่วงเช้าของวันที่ สิบสอง สิงหาคมที่ผ่านมา หลังเกิดเหตุตำรวจพบหลักฐานว่าคนร้ายคือนายคูปิหรือว่าโกโก้ เป็นลูกจ้างชาวเมียนมาที่เพิ่งเข้ามาทำงานเป็นลูกจ้างได้ประมาณสองเดือน หลบหนีไปหลังเกิดเหตุโดยมีภาพจากกล้องวงจรปิดจับภาพคนร้ายเอาไว้ได้ ขณะที่ตำรวจพันตำรวจเอกชุมพลชาญชนะโยธิน รองผู้บังคับการตำรวจนครบาลสองก็เรียกประชุมชุดสืบสวน ตำรวจนครบาลสนประชาชื่น สืบสวนหาสาเหตุหาตัวคนร้าย รองผู้บังคับการตำรวจนครบาลสองบอกได้สั่งการให้ชุดสืบสวนลงพื้นที่สืบสวนหาตัวคนร้ายหาข่าวคนร้ายที่จังหวัดสมุทรสาคร แต่ก็ยังไม่พบตัวส่วนว่าคนร้ายจะใช่คนงานที่หายตัวไปหรือไม่นั้นขอเวลาให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบความชัดเจนก่อน และล่าสุด สิบห้านาฬิกาของวันที่ สิบสอง สิงหาคมรายงานข่าวเพิ่มเติมก็บอกตำรวจฝ่ายสืบสวนตามจับกุมตัวนายกูปิหรือว่าโกโก้ได้แล้วขณะหลบหนีไปยังอำเภอมหาชัยจังหวัดสมุทรสาครและเจ้าหน้าที่กำลังนำตัวมาสอบปากคำที่สน.ประชาชื่นเจ้าของพื้นที่ต่อไป
ลมไปแล้วคนนึง ลูกหลานเป็นลมไปแล้ว